เดี๋ยวนี้บ่มีดับมา
โอ้ยคอยชี้ชายจะเห็ด
รับเบิดบ่
คอยหูเห็ดอยู่
ตะกี้เพิ่นปลูกแซ่จะเมื่อนให้หยัง
เออมามาเอิ้นยายโปะแน่เด้อสิไปเบิ่งเด้อ
เข้าค้างเข้าค้างคือจังเข้าหมกปลาจังสิล่ะเออถ้าค้างขึ้นสูงๆในจังหน่อย
แม่น โอ้ มีบ่ฮู้เฮ็ดเด้อ พอดีหอมขึ้นสิขอน้ำเพิ่น
ใบอมเพิ่นเอาไปหมกหอมแล้วใส่หนวดผู้เฒ่าแต่เก่า
คันฮู้ว่าอาจารย์เอามาก็
เย็นนี่เขาบ่ค่อย
บ่ฮู้มาทำ
โอ้ย
เดือนอาจารย์เพิ่นไป
ว่าแต่สิได้นวดน้ำจานเดียวแต่แต่เอานวดน้ำไอ้โตตัวนี้
อืม
โอ้ยอาจารย์นี่บ่ฮักสนมาเฮ็ดเลย
ไปแล้วก็แทงบุญหายเนาะ
ยายสีจะให้คอยไว้อืมบัญหาคอยสีเขาเป็นเป้าเฮ็ดแนวไหน
ว้า
<laughs>
เป้าก็เป็นเป้าสิ
ป่าว่าเป็นโตจังไดเย็นนี่
มันไปไปตรงไหนเป้า
บัญหาคอยบัญหาคอยสีแล้วคอยไปหากิน
ของเจ้ามันมีอันนั้นตะกดใส่ก็นั่นที่ใส่จะเป็น
เออบัญหาคอยสีแล้วคนมาคอยเฮ็ดจังไดบัด
มักก็มักตัว มักก็ดีแหล้วเนาะ
มักก็จ้างแล้วเขามักเข้าบ่มัก
เออก็อย่ามักน้ำเขาตี
คอยสิบ่ได้เป็นเดียว่าดีกับแม่ว่าจ๋าบ่เย็น ทางมื้อนี้เขาเท่า
ไปสร้างคุณให้ไปปลูกบ่อ
ทางมื้อนี้เขาเท่าเมื่อต่อเมื่อเขาก็เลยบ่ได้ไป
ผู้เฒ่าอยู่ไปจังชันล่ะ
ยายคอย
เพิ่นอยู่เฮือนป่าบันตัว
โอ้ยก็คอยเอาดอกอันนี้จะออก
ยังลบตะโกนอยู่หน่อย
เอาเอามาหยัง
ให้เจ้าใส่หนวด
เขาบ่ยม
บอก
อืมเขายมก็ดอกทะเลเก
บอก
ดอกทะเลเตอันนี้สีเหลืองบ่หรือสีขาว
เหลือง
ว่าอยากได้เด้มาปลูก เอามาแน่เด้ออาจารย์ยามฝนตก
โอ้ยไม่ออกเลยให้คอยให้ของคอยมันแตกงอมันก่อน
ให้ เฮ็ด
กำลังปลูกกำลังปลูก
กำลังปลูก
โยมโปะบ่มีบ่มียังอยู่เสมออยู่เฉยๆ
ไม่ใช่สีดอกเกดคอยร้ายหลายเลย
ดอกแกเขา
ดอก
อืม
ก็ไปซื้อมาปลูกใหม่ฝ่ายหนึ่งถึงเฮือนคอย
เกดแล้วหอม
ทำไมแต่เก่าได้ดอกเกดเนาะ
แม่จะการจะเฮือนของเงินที่บ้านเขาบอกเกิดแล้ว
ของแต่มันเกิดอยู่
บ่แล้วบ่ได้ปลูกต่อ
บ่แม่น
โมได้เป็น
มันออกดอกค่ะบ่
ออกอยู่
อยู่บ้านใครเออเดืออันนั้นเพิ่นเอาไปไหว้พระเถอะ
เออไหว้พระแม่ยามยามนี่เป็นเป็นดอกเฮา ยาม